เบื้องหลังฉายาปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซที่คุณอาจเคยพูดแต่ไม่เคยรู้มาก่อน ปราสาทเรือนแก้วหรือ The Eagles เป็นทีมที่มีฉายาและสัญลักษณ์ที่เต็มไปด้วยความหมายและเรื่องราวของความภูมิใจของคนในท้องถิ่น ในช่วงแรกการก่อตั้งสโมสรคริสตัลพาเลซมีฉายาอย่างไม่เป็นทางการว่า The Glazers หรือช่างทำกระจก นั่นเป็นเพราะสโมสรตั้งอยู่ใกล้กับอาคารนิทรรศการคริสตัลพาเลซอาคารโครงสร้างกระจกขนาดใหญ่ในลอนดอน ซึ่งเคยจัดแสดงมหกรรมนานาชาติ Great Exhibition ในปี 1851 คำว่าช่างทำกระจกจึงเชื่อมโยงกับสถานที่และแสดงถึงรากฐานทางวัฒนธรรมทีมอย่างชัดเจน แต่ในปี 1973 ผู้จัดการทีมในขณะนั้นคือมัลคอม อลิสัน เขามองว่าฉายาช่างทำกระจกดูไม่แข็งแกร่งหรือดุดันพอสำหรับฟุตบอลยุคใหม่ เขาจึงให้เปลี่ยนฉายาเป็น The Eagles หรือนกอินทรีเพื่อสื่อถึงความสง่างาม ความแข็งแกร่ง และความทะเยอทะยานบนสนามฟุตบอล ชื่อเดิมอย่างช่างกระจกแม้จะมีความหมายแต่ฟังดูไม่ดุดันและแข็งแกร่งพอสำหรับวงการฟุตบอล อินทรีเป็นสัตว์ที่มีสายตาคมกริบ บินสูง และเป็นนักล่าที่เก่งกาจ มันจึงสะท้อนความทะเยอทะยานและการต่อสู้ของทีมในสนาม และตราสโมสรมีการปรับเปลี่ยนหลายครั้งแต่อินทรียังคงเป็นหัวใจสำคัญของโลโก้ โดยอินทรีจะยืนอยู่บนยอดปราสาทเรือนแก้วเพื่อแสดงถึงความผูกพันกับสถานที่กำเนิดและความมุ่งมั่นของทีม ถึงแม้ว่า The Eagles จะเป็นฉายาของทีมอย่างเป็นทางการในภาษาอังกฤษ แต่แฟนบอลชาวไทยมักใช้ชื่อฉายาแบบคล้องจองและฟังดูงดงาม ซึ่งปราสาทเรือนแก้วก็ฟังดูหรูหราและน่าจดจำ ปราสาทเรือนแก้วจึงไม่ใช่แค่ชื่อที่ฟังดูสวยงาม แต่เป็นเครื่องหมายของความแข็งแกร่ง สื่อถึงความละเอียดอ่อนแต่มั่นคงของทีมในสนาม